กูไม่ กินปลาวา
กราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่บักฮูคี Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ เหมือนเดิมครับเป็นประจำเราอยู่กันในเกมโรม่าอีกแล้วนะครับผมก็สตอนนี้เราก็มาปั่นกันที่ทุน 80 นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันครับว่าวันนี้จะแตกที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวว่าแล้วก็เริ่มกันเลย ไปเรื่อยๆนะไปเรื่อยๆ ก็หลายคนอาจสงสัยนะว่าทำไมช่องเราถึง ปั่นเริ่มปั่นแต่ทุนน้อยๆนะครับผมไม่เกินโอ้ยเดี๋ยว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  อะไรกันครับเนี่ย ยังพูดไม่จบเลยนะเปิดมาก็บิ๊กวินเต็มหน้ากระดานไปหมดเลยเมื่อกี้ ถ้ามาอย่างนี้ก็ ไปไวแล้วไปไวเลย เริ่มมาก็เต็มหน้าเลยนะ นี่นะครับสไตล์ช่องเรา เวลาตั้งใจจะพูดอะไรสักนิดนึงนี่ชอบมีช็อตแบบ อลังการงานสร้างโผล่มาตลอดเลยนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ก็ ต้องบอกเลยนะว่าที่เรา ตั้งใจเล่นทุนน้อยให้ดูเนี่ยเพื่อที่จะ แสดงให้ดูนะครับผมว่าทุนน้อยเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะแตกได้เหมือนกันเอาแล้วจังหวะนี้ หัวสิงโตมา3ดอก มีอะไรอีกไหมโอ้โหฟรีสปินครับ เพิ่งสังเกต โม้ไปเรื่อยครับจังหวะนี้ไปมาดูฟรีเกมนี้กันครับว่าจะโอ้โห นักรบมาอย่างดุ แล้วก็มาแค่ทีเดียวนะ ไม่เป็นไรอะ อย่างน้อยๆก็มานะครับผม ก็เดี๋ยวขึ้นไปเลย ก็คือทุนเท่าไหร่ก็มีโอกาสแตกได้นะครับผม10 บาทก็ยังมีโอกาสแตกเลยนะครับ เราต้องกะจังหวะดีๆนะครับผมในการปรับราคาเบสอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงระยะเวลานะครับในการเล่นอะไรเงี้ย มาโอ้โห วินเข้าวายเข้าสวยครับ ปั๊บ หายต่อ เฮ้ยฟรีเกมเนี่ย นึกว่าจะมาอีกรอบนะฮะ <laughs> สองรอบติดๆนี่คือโหดมากเลยนะ สำหรับรอบนี้ ถ้าเปลี่ยนดาบเป็นโล่นะ นิดเดียวครับคุณผู้ชม เฮ้ยโอ้โห ต่อเนื่องเลยครับ หลังจากฟรีสปินนะครับ หมุนไม่นานนะครับเข้าโบนัสเลย ไป เดี๋ยวสับกลางไปก่อนเลย โอ้เป็นโล่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เดี๋ยวย้ำกลางไปอีกทีครับ ลองดู เอาดาบมาแล้วฟันไปโอ้โห หลบได้ ข้างขวาดูครับ เป็นโล่แล้ว ย้ำต้องย้ำขวาต้องย้ำขวาอย่างนี้ มาเดี๋ยวเจอดาบแล้วฟันไปโดน ไปดิ เดี๋ยวย้ำขวาอีกทีครับ มาดิโอ้โหเป็นโล่แล้ว แตกครับ เรียบร้อย ทุน80บวกมา 1,600 จบคลิปเลยดีไหมเนี่ย ไม่ได้ครับตามสโลแกน เดี๋ยวผมจะปรับที่50แล้วก็เล่นโหมดเทอร์โบอ้าวกดไม่ได้ เฮ้ยไม่เป็นไรฮะ กด auto ไม่ได้แล้วก็หมุนมือครับ หรือว่า ช่วงเวลานี้มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบเป็นบั๊กของเกมหรือเปล่าแบบช่วงแบบระบบกำลังผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันแตกง่ายมากเลยนะรอบนี้ เฮ้ยโอ้โหถ้าโบนัสเข้ากลางนะ เอาอีกแล้ว ไปเรื่อยๆครับ โอเค โอ้โห ใช่ไหมเนี่ย <laughs> หรือว่าเมื่อกี้ควรจะ ปิดคลิปแล้วถอนดีนะ โอเค ขออีกสักดอกนึง จริงๆจังหวะเมื่อกี้เนี่ยสามารถหยุดเล่นแล้วก็ถอนได้เลยนะครับแต่อันนี้คือ ผมกะเอาใจคนดูนะครับ หมุนต่อถ้าไม่ขึ้นไปถึงเบสที่150ไม่ใช่ช่องเรานะโอ้แล้วจังหวะนี้ โอ้ยวายเขาสวยมาก 1,200โอ้โห free spin ต่อครับ แม่เจ้า โอเค นี่หมุนจนเหลือ130 บาทเลยเนี่ย นึกว่าจะไม่ฟื้นซะละ มาดูกันใน free game ครับ ตืดตืด ตืดตืดตืดไม่มีอะไรครั้งสุดท้าย โอเค ไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับทุน80 บาทวันนี้นะครับผมก็บวกมาทั้งหมดรวมทุนก็เป็น 1,630 นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ก็จะ หากดูแล้วถูกใจนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางบักฮูคี Channel ของเรานะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับปุ่ม Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ